โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้ก็อยู่ผม Who is e v i c เช่นเคยนะผมนะในคลิปนี้ผมจะมาสอนลง mod รถ <coughs> mod รถคันนี้นั่นเองนะผมนะ ซึ่ง mod รถคันนี้มีชื่อว่า Mazda RX7 นะผมนะ เป็น รุ่น
Hi, Dad. How are you? Yeah, Dad, I went to the dentist.
FD 3S ครับผมนะ แล้วก็ผมก็แต่งมาเป็นที่เรียบร้อยนะเจ้าตัวนี้นะครับ
Of course I wore a condom.
ซึ่ง เดี๋ยวผมจะ
Can you
ไปให้ดูของแต่งว่ามีอะไรบ้างครับผมนะ แล้วก็ทุกคนก็คงเห็นต้นคลิปไปแล้วนะครับว่า เป็น intro นะฮะ เป็นไม่ใช่ intro ที่ผมทำออกมาก็คือแค่เป็นหนังสั้น GTA นั่นแหละฮะ ก็ถ้าเกิดอยากให้ผมทำแบบนี้อีกก็ บอกผมมาได้นะครับผม เดี๋ยว ผมจะมา ทำให้ดูอีกนะครับผม แต่ว่าต้องใช้เวลานิดนึงนะสำหรับการทำหนังสั้น GTA มันทำยากนะฮะทุกคน ก็ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปดูของแต่งให้ทุกคนดูนะ ซึ่งความจริงเนี่ย ผมนะครับ ความจริงเสียงรถเนี่ยมันจะไม่ได้เสียงดีนะ แต่ว่า ผมลง mod เสียงตัวของตัวเจ้าตัว Mazda RX-7 FD3S มาครับผมนะ ใครอยากให้ผมสอนลง mod เสียงรถแล้วอะไรพวกนี้ก็บอกมาได้นะครับ เดี๋ยวผมสอนแน่นอนนะ นี่ทุกคนเสียงก็จะลั่นลั่นมากๆนะถ้าเกิดแต่งมาแล้วนะ เห็นไหมเสียงมันจะลั่นมาก อ่ะเดี๋ยวเราไปลองแต่งดู ชื่อขึ้นนะผมนะ Mazda RX-7 นะผมนะ เกาะก็มีประมาณนี้เกาะก็มี100%นะครับเบรก เป็นแบบเบรสเบรกนะผมนะ bumper ครับผม front bumper จะมีแค่เป็นไฟครับ เป็นไฟเงี้ย ไฟ ซึ่งเขาเอาจริง <laughs> ไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็กระจังหลังก็มีประมาณนี้มี3อัน ของแต่งภายนอกรถไม่ค่อยมีอะไรมากนะ แล้วก็จะเป็นพวกแบบ เนี่ย นี่คืออันแรกนะครับผมนะ นี่ มันก็ดูเอาละกันนะว่าชอบอันไหน ผมชอบอันนี้ผมก็เอาอันนี้ไป Engine นะครับผมเป็นเลเวล4นะ แล้วจะเป็นท่อครับผมจะเลือกมี2ท่อหรือว่าเป็นท่ออันเดียวก็ได้ เป็นอันนี้เป็นอะไรไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่น่าจะเป็นแตรปะ แสงอันนี้เกี่ยวเพจนะผมนะสามารถเปลี่ยน เขาเรียกว่าเพจคือนะ เออช่างมันเถอะ แม่ นี่คำไทยไม่ออก เปลี่ยนสีได้นะผมนะ เปลี่ยนสีได้ แล้วก็ตรงนี้ สปอยเลอร์ครับผม สปอยเลอร์มี none ครับผม แล้วก็เป็นอันนี้นะ remove spoiler แล้วก็เทอร์โบ กระจกฮะ ประมาณนี้ของแต่งก็ มีประมาณปานกลางไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้น้อยอะไรมากครับผมนะ โอเคครับ ก็ถือว่า ครับ เมื่อกี้มีค้างๆนะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูวิธีลงกันเลยดีกว่าครับทุกคน เราไปดูวิธีลงกันเลยครับทุกคน โอเคครับทุกคน ก็ เมื่อกี้ใช่ไหม ตอนที่ผม ให้ดู mod นะครับผมนะ ถ้าคลิปนี้นะครับผมยอดไลค์ถึง2ไลค์เมื่อไหร่นะครับผม ผมจะมาสอนลงเจ้าตัวเสียง mod รถอะไรพวกนี้นะครับผมนะ เมื่อกี้ลืมบอกนะ ก็วิธีลง mod Mazda RX7 ที่ผมลงไปเมื่อกี้นะครับผม ถ้าพอทุกคนเข้า Google มาเสร็จนะครับผมนะ ให้ทุกคนพิมพ์ไปใน Google ว่า GTA V นะครับผมนะ Mod Mazda RX7 นะครับ แล้วทุกคนเลื่อนลงมาประมาณ เว็บที่3นี่นะครับ เดี๋ยวหรือว่าใครที่หาไม่เจอผมจะทิ้งลิงก์ชื่อไว้ตรง description นะผมนะ จะมีชื่อว่า Mazda RX7 Spirit R นะครับ รุ่น FD3S ครับผม นี่ตัวนี้นะ นี่ครับทุกคน ก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะ ก็ใครที่ไม่ได้สมัครเว็บตัวนี้ไว้นะผมนะ มันจะขึ้นว่า ให้เขาทุกคนกดดาวน์โหลดมาเว็บนี้ใช่ไหมมันก็จะขึ้นว่า มันจะขึ้นให้กดดาวน์โหลดตรงนี้นะสำหรับใครที่ไม่ได้สมัครเว็บตัวนี้ไว้นะ พอทุกคน โอเคครับทุกคน โอเคครับทุกคน หลังจากที่ทุกคนดาวน์โหลดเสร็จนะครับให้ทุกคนแตกไฟล์มันมาเลยครับ หรือว่าไม่ต้องแตกไฟล์ก็ได้ครับ กดเข้าไปเลยนะ มันก็จะมีไฟล์ที่มีชื่อว่า fd นะครับตัวนี้นะ แล้วให้ทุกคนเปิด OpenIV ขึ้นมา อ่ะ ซึ่งอีกหนึ่งสำคัญก็คือต้องลง mod พื้นฐานมาก่อนนะผมนะ ใครไม่ลง mod พื้นฐานมานะครับ ก็จะลงไม่ได้ พูดง่ายๆคือใครที่ไม่มีไฟล์ครบเหมือนผมก็ ใช้ไม่ได้นะครับ อ่ะ พอเปิด OpenIV ขึ้นมาแล้วไปที่โฟลเดอร์ mod ครับ อัปเดต x64 DLC pack อ่ะ แล้วก็ให้ลากไฟล์ fd ตัวนี้นะผมนะที่ ลากเข้าไป ประมาณนี้ แล้วก็ไปที่ แล้วก็ออกมาหน้าอัปเดตตรงนี้นะผมนะ ไปที่อัปเดต RPF Common Data แล้วก็หาไฟล์ที่มีชื่อว่า DLC list จะอยู่ ในตรงนี้เลยนะ DLC list กดคลิกขวาครับ edit ย้ำว่าคลิกขวานะ คลิกขวาแล้วก็ edit นะ แล้วก็ ก๊อปบรรทัดด้านบนนะครับผม อย่างที่ผมเคยสอนนะก๊อปบรรทัดด้านบนแล้วก็เอามา อ่ะ สมมติว่าทุกคนไม่มีอันนี้ใช่ไหม อ่ะ สมมตินะ ให้ทุกคนก๊อป บรรทัดด้านบนมาครับในคุมอย่างนี้นะ แล้วก็ Ctrl C มา กด Enter ครับ Ctrl V ข้างล่างนะ เปลี่ยนตรงชื่อไฟล์นะให้เป็นชื่อคำว่า FD ครับ อย่างนี้เลยนะ ไฟล์ของทุก ตรงโค้ดทุกคนจะไม่เหมือนผม เพราะว่าผมลง mod พวกเสื้อผ้าหรือว่า mod รถอื่นๆมาอีกนะ แล้วก็กดเซฟไป แค่นี้ครับทุกคนก็เสร็จสิ้นแล้วนะ กดกากบาทออกไปเลยฮะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันในเกมนะทุกคน ครับทุกคนหลังจากที่ทุกคนเข้าเกมมาเสร็จนะ ให้ทุกคนเปิด mod ที่เอาไว้เสกรถขึ้นมาของผมก็จะใช้เป็นตัว Add-on Spawner ตัวนี้นะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไม Add-on Spawner ถึงมันมีรถหลายคันให้ผมนะครับ ซึ่งนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร เพราะที่ผมลงมาประมาณแค่2 ถึง 3ตัวประมาณนี้ แต่ ช่างมันเถอะนะฮะ ก็ทุกคนเห็นไหมครับ Mazda เนี่ย Mazda RX7 ตัวนี้นะผมนะ แล้วก็กด Enter ลงไป นี่มันก็จะเป็นสีขึ้นมา อ่ะ ประมาณนี้ โอ้ยโอ้ย แม่งเอ้ย หรือว่าใครที่ ใช้เป็นตัว Enhanced Negative Trainer ก็กดเรียกว่า Vehicle ครับผม Vehicle Spawner นะครับ แล้วก็ไปตรงที่เขาว่า Enter Name ให้ทุกคนพิมพ์ชื่อที่ทุกคน อันนี้นะเป็นไฟล์รถ แล้วก็เป็นไฟล์ แล้วก็เป็นชื่อที่เราลงไปในDLC list ก็คือ FD ถูกป่ะครับ แล้วก็นี่เสร็จ มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ก็โอเคครับผม ก็โอเคนะ ถ้าเข้าเกมได้ก็ถือว่า mod รถติดแล้วนะ แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะ สำหรับคลิปนี้ครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ